บทที่หกสิบสาม ไม่นานฮั่นจี้เหมยก็ตระหนักได้ว่าความคิดของตนนั้นเลยเถิดไปมากแค่ไหน แน่นอนว่าชูขวงไม่มีทางเขียนเนื้อเรื่องที่เสียดสีเพียงเพราะต้องการเสียดสีพันนั้นหรอก ในครอบครัวอันแสนอัตคัดนี้มีของสองสิ่งซึ่งล้ำค่าที่สุดสองอย่าง อย่างแรกคือนาฬิกาทองคำซึ่งตกทอดมาสามรุ่นของคุณเอ อีกอย่างหนึ่งคือเส้นผมของคุณนายเอถ้าหากมีหญิงสาวที่มั่งคั่งและหน้าตาสวยอาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณนายเอก็จะปล่อยเรือนผมสยายออกไปตากแดดนอกหน้าต่าง ทำให้เพชรนินจินดาและของขวัญของหญิงสาวดูหมดราคาไป ถ้าหากมีชายหนุ่มฐานะร่ำรวยนำทรัพย์สริงคารเข้ามาในห้องใต้ดิน คุณเอก็จะหยิบนาฬิกาทองคำออกมาดูทุกครั้งที่เดินผ่านเพื่อให้อีกฝ่ายอิจฉาจนหนวดกระตุกตาลุกเป็นไฟ นี่คือวิธีการบรรยายที่พิเศษมากอย่างหนึ่ง เพราะบนบลูสตาร์ไม่มีการถอดเสียงภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีน ดังนั้นในครั้งแรกที่เห็นการบรรยายประเภทนี้ ฮั่นจี้เหมยถึงกับรู้สึกสนุกขึ้นมาหลังจากลองออกเสียงอย่างยากเย็น เอาเถอะฮั่นจี้เหมยรู้แล้วว่าคุณนายเอคิดจะขายเส้นผม นี่เป็นการตัดสินใจอันยากลำบากอย่างหนึ่งเพราะนี่เป็นสิ่งเดียวที่คุณนายเอแหวงแหนและภาคภูมิใจ เรือนผมงดงามของเธอนั้นแผ่สยายระร่างกายประดุจสายน้ำตกสีนิลดำขลับทอประกาย เส้นผมของเธอตรงยาวลงมาต่ำกว่าเข่าราวกับเป็นชุดเดรสคลุมร่างของเธอ เธอรีบร้อนรวบผมกลับอย่างกระวนกระวาย เธอลังเลอยู่สักพักยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่หยาดน้ำตาร่วงเผาะลงบนพรมสีแดงผืนเก่าคร่ำคร่า เนื้อเรื่องยิ่งบรรยายว่าเส้นผมของคุณนายเองงดงามมากเท่าไหร่ฮั่นจี้เหมยก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความเสียดายและปวดร้าวของหญิงสาว ทว่าสุดท้ายแล้วหญิงสาวก็นำเส้นผมอันเป็นความภาคภูมิใจไปขายหนำซ้ำยังแลกมาเป็นเงินยี่สิบหยวนได้สำเร็จ และของขวัญที่เธอซื้อก็คือสายคล้องนาฬิกาสีขาวราคายี่สิบสามหยวนนี่เป็นราคาสูงสุดที่ได้รับหลังจากต่อรองกับเถ้าแก่อยู่ครึ่งชั่วโมง คุณนายเอนำเงินที่เหลืออยู่แปดเหมากลับบ้านมาด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ ความจริงแล้ว ถึงแม้ว่านาฬิกาของคุณเอจะหรูหราแต่ก็เพราะใช้สายหนังทรุดโทรมเส้นหนึ่งมาทำเป็นสายคล้องบางครั้งเขาจึงลอบหยิบขึ้นมองก็เท่านั้น เมื่อกลับถึงบ้านเธอมองกระจกครั้งแล้วครั้งเล่า เธอซึ่งมีผมสั้นกุดพันผ้าไว้และดูเหมือนกับนักเรียนเด็กประถมที่โดดเรียน เธอเริ่มกังวลขึ้นมา ถ้าสามีรู้จะโมโหไหม จะตำหนิด่าทอเธอหรือเปล่า ถึงอย่างไรเขาก็เคยเอ่ยชมเรือนผมของเธอนับครั้งไม่ถ้วนตนซึ่งปราศจากผมยาวสลวยสำหรับเขาแล้วจะยังสวยอยู่หรือไม่ เธอใคร่ครวญในใจก็กระวนกระวาย อ่านถึงตรงนี้ฮั่นจี้เหมยก็นึกสงสารหญิงสาวขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ ถ้าหากบนโลกนี้มีราชวงศ์ถังฮั่นจี้เหมยจะต้องนึกโยงถึง คู่สามีภรรยาที่ยากจนย่อมมีแต่ความทุกข์ระทมและรู้สึกกังวลขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ควรเกิดสุดท้ายก็ต้องเกิด เรื่องราวยังคงบรรยายจากมุมมองของคุณนายเอ ประตูเปิดออกสามีของเธอเดินเข้ามาพลางเอื้อมมือปิดประตู เขาผายผอมท่าทางเคร่งขรึมคนที่น่าสงสารเขาเพิ่งอายุได้ยี่สิบสองปีก็ต้องแบกรับภาระในครอบครัว เขาไม่มีเสื้อกันหนาวตัวใหม่ที่ต้องการไม่มีแม้แต่ถุงมือ เธอรักสามีของตนมากจริงๆไม่ใช่เพราะฉู่ขวงใช้สำนวนภาษาซึ่งพรรณนาความรักอันซื่อสัตย์หากแต่ความรู้สึกเปี่ยมล้นถูกถ่ายทอดผ่านรายละเอียดในแต่ละตัวอักษร สามีจะโกรธไหม ฮั่นจี้เหมยถึงขั้นไม่กล้าอ่านต่อแต่สุดท้ายเธอก็อ่านต่อจนได้ คุณไปตัดผมมาเหรอสามีเอ่ยถามอย่างปวดใจราวกับว่าหลังจากที่เขาเค้นสมองขบคิดก็ยังไม่เข้าใจเรื่องที่ชัดเจนและง่ายดายเช่นนี้ได้ นี่เรียกว่าโกรธไหมนะ ฮั่นจี้เหมยสงสัยในความคิดของสามีเช่นเดียวกับคุณนายเอเธอไม่รู้ว่าอีกชั่วครู่หนึ่งเขาจะบันดาลโทสะฟาดฝ่ามือมาหรือเปล่า ผู้ชายเลวๆถึงจะทำแบบนี้ ถ้าหากเป็นแบบนั้นหลังจากนี้เธอคงทำใจอ่านนิยายของชูขวงไม่ลงแล้ว ไม่ได้แค่ตัดแต่ขายไปแล้วคุณนายเอเอ่ยถาม ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรคุณยังรักฉันเหมือนเดิมไหมคะถึงแม้จะไม่มีผมแล้วแต่ฉันก็ยังเป็นฉันไม่ใช่เหรอคะ เธอพูดอย่างระมัดระวังด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ในตอนนี้เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงตอนจบ ฮั่นจี้เหมยนึกไม่ออกว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรจนกระทั่งเธออ่านข้อความท่อนต่อมา สามีหยิบสิ่งของห่อหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อคลุมก่อนจะโยนมันลงบนโต๊ะ อย่าเข้าใจผมผิดนะที่รักเขาพูด ไม่ว่าคุณจะตัดผมโกนผมหรือว่าสระผมความรักที่ผมมีต่อภรรยาก็ไม่มีทางลดลง แต่เมื่อคุณเปิดของห่อนี้ออกคุณก็จะเข้าใจว่าทำไมเมื่อกี้ผมถึงอึ้งไป นิ้วเรียวขาวผ่องแกะเชือกและกระดาษห่อของออกอย่างคล่องแคล่วก่อนจะมีเสียงร้องด้วยความตื่นเต้นดีใจตามมา จากนั้นไอ้หยากลับกลายเป็นหยาดน้ำตาและเสียงร่ำไห้จากใจของหญิงสาวจนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ต้องรุดเข้ามาปลอบประโลมเธอ มันคือหวี สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าสิ่งที่สามีหยิบออกมาก็คือหวีซึ่งใช้ทัดประดับบนเส้นผม ชุดหวีทั้งชุดสำหรับประดับจรผมสำหรับประดับด้านหลังล้วนมีพร้อมสรรพ ที่แท้ก็เป็นของซึ่งอยู่บนชั้นวางสินค้าของถนนอันพลุกพล่านสายหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลออกไปจากอพาร์ตเมนต์ และเป็นสิ่งที่คุณนายเอปรารถนามาเนิ่นนานแต่ทว่ามันแพงเกินไปเธอตัดใจซื้อไม่ลงและไม่มีเงินซื้อด้วย นี่เป็นหวีนี้ทำมาจากกระดองเต่าบริสุทธิ์ด้านข้างประดับด้วยอัญมณีงดงาม หากนำมาประดับบนเรือนผมยาวสลวยซึ่งไม่เหลืออยู่แล้วของคุณนายเอสีสันนับว่างดงามเกินบรรยาย ภรรยารู้ดีว่าหวีชุดนี้ราคาสูงลิบใจปรารถนามาแสนนานทว่าแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยมีหวังจะได้ครอบครอง ยามนี้เธอได้มาแล้วแต่เรือนผมซึ่งหวังว่าจะนำมาใช้ประดับนั้นกลับไม่เหลืออยู่แล้ว ฮั่นจี้เหมยอ้าปากค้าง เธอไม่อาจอธิบายความรู้สึกในตอนนี้ได้ อย่างไรก็ดีเนื้อเรื่องได้พรรณนาความรู้สึกของคุณนายเอไว้อย่างละเอียด เธอกอดชุดหวีไว้ในบอกไม่ยอมปล่อยผ่านไปเนิ่นนานเธอถึงเงยหน้าขึ้นดวงตารื้นด้วยน้ำตาจนพร่าเลือนพูดกับสามีด้วยรอยยิ้ม ผมของฉันยาวเร็วมากนะ จากนั้นคุณนายเอก็หยิบสายคล้องนาฬิกาออกมา เธอมองสามีด้วยความคาดหวัง สวยไหมคะฉันเดินหาจนทั่วเลยนะกว่าจะเจอ ตอนนี้ทุกวันคุณก็หยิบนาฬิกาออกมาดูได้เป็นร้อยรอบ หยิบนาฬิกาของคุณมาให้ฉันหน่อยค่ะฉันจะดูตอนที่ใส่คู่กับนาฬิกาว่าเป็นอย่างไร ฮั่นจี้เหมยค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทั้งยังเผยรอยยิ้มหวานอันคุ้นเคย ถึงแม้คุณนายเอจะขายเส้นผมไปแล้วแต่สามีก็ไม่โกรธเคืองเพียงแต่ทอดถอนใจที่หวีนั้นไร้ประโยชน์เป็นการชั่วคราว ดีจริงๆตอนจบของเรื่องเช่นนี้เปี่ยมไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งงดงาม ทำให้คนอดรู้สึกอยากมีความรักไม่ได้ถึงแม้ว่าฮั่นจี้เหมยจะแต่งงานแล้วก็เถอะ จิบชาหนึ่งคำ ฮั่นจี้เหมยมองไปยังเนื้อเรื่องท่อนสุดท้ายเธอคิดว่านี่อาจเป็นบทสรุปของเรื่องนี้นิยายสั้นชอบเขียนบทสรุปไว้ในบรรทัดสุดท้าย ตัวอย่างเช่นนี่คือความรักอันสวยงามอะไรทำนองนั้น ทว่าเมื่อเห็นท่อนสุดท้ายน้ำชาในปากของเธอก็แทบจะพ่นออกมาใส่นิตยสาร สามีไม่ได้ทำตามที่เธอบอก เขาเพียงทรุดตัวลงบนโซฟาสองมือประสานรองศีรษะพลางหัวเราะออกมา พวกเราเก็บของขวัญวันคริสต์มาสเอาไว้ชั่วคราวก่อนก็แล้วกันของขวัญดีมากเลยล่ะถ้าจะใช้ตอนนี้ก็น่าเสียดาย ผมขายนาฬิกาทองคำไปแล้วเอาเงินมาซื้อหวีให้คุณ เรื่องราวจบลงดื้อๆเพียงเท่านี้ ชั่วขณะนั้นฮั่นจี้เหมยอ้าปากค้างไปแล้ว